โครงการนวัตกรรมการพัฒนาอาชีพเกษตรแปลงรวมแก้จนจังหวัดบุรีรัมย์ภายใต้ชุดโครงการ นวัตกรรมการยกระดับกลไกความร่วมมือเพื่อขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำจังหวัดบุรีรัมย์โครงการนวัตกรรมการพัฒนาอาชีพเกษตรแปลงรวมแก้จนจังหวัดบุรีรัมย์เป็นการขยายผลโมเดลเกษตรแปลงรวม สิบ ขั้นตอนจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สู่ระดับพื้นที่ โดยเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมกับศักยภาพของคนจน เป้าหมายและบริบทของพื้นที่ สิบ ชุมชนของอำเภอนางรองและอำเภอสตึก ซึ่งเป็นอำเภอที่มีครัวเรือนยากจนมากที่สุดที่ผ่านการสอบทานจากระบบ พี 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 Connect ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้กระบวนการวิจัยแบบผสมผสาน ขับเคลื่อนกระบวนการทำงานร่วมกับเครือข่ายจตุภาคี ประกอบด้วยภาคีภาคชุมชน ภาคีภาครัฐ ภาคีภาควิชาการ และภาคีภาคเอกชน เพื่อพัฒนาและยกระดับทุน ห้า ด้านของครัวเรือนยากจน โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน สองร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน โดยการบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะใน สอง รูปแบบคือ การใช้พื้นที่สาธารณะส่วนรวมของชุมชน และการใช้พื้นที่ครัวเรือนของคนจน ด้วยนวัตกรรมพัฒนาอาชีพเกษตรแปลงรวมที่หลากหลายตามบริบทและศักยภาพของชุมชนพบว่า เกิดการพัฒนาทุนดำรงชีพ ห้า มิติ ดังนี้ หนึ่ง ทุนด้านเศรษฐกิจ สามารถลดรายจ่ายภาคครัวเรือนได้เฉลี่ย สิบเจ็ดจุดหกสี่ บาทต่อวัน และเพิ่มรายได้จากการขายผลผลิตเกษตรแปลงรวมเฉลี่ยวันละ สิบห้าจุดสามสี่ บาท ทำให้มีรายได้เฉลี่ยขั้นต่ำต่อวันเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบห้าจุดเจ็ดเก้า สอง ทุนด้านสังคม เกิดกลุ่มทางสังคมเกษตรแปลงรวม และพัฒนาเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรสร้างสุข ห้า กลุ่ม สาม ทุนทางกายภาพ ได้ประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะ สิบ แปลง จัดเป็นแปลงปลูกผักแบบประณีตผสมผสานจำนวน ยี่สิบ ไร่ และใช้แหล่งน้ำป่าชุมชนจำนวน สิบ แห่ง เพื่อเพิ่มคุณค่าของทรัพยากรในชุมชน สี่ ทุนทางธรรมชาติ มีการจัดสรรและพัฒนาที่ดินทำให้ครัวเรือนคนจนมีที่ดินทำกินเพิ่มขึ้น ครัวเรือนละ หนึ่ง แปลง ห้า ทุนมนุษย์ ครัวเรือนคนจน สองร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือน เกิดความรู้และทักษะใหม่ๆ ต่อยอดความรู้เดิมในการทำเกษตรแปลงรวมและอาชีพเสริมอื่นๆ ผ่านการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามคู่มือการจัดการดินน้ำป่าเกษตรแปลงรวม จากวิทยากรเครือข่ายจตุภาคี หนุนเสริมด้านวิทยากรและวิชาการ การใช้ประโยชน์จากคู่มือเกษตรแปลงรวมสร้างสุขไปยังพื้นที่อื่นๆของจังหวัดบุรีรัมย์ โดยผ่านนโยบายของผู้บริหารระดับท้องถิ่น และผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้พื้นที่สาธารณะ สร้างอาชีพ อาหารปลอดภัย และเกิดสังคมเกื้อกูลที่ยั่งยืน นวัตกรรมการพัฒนาอาชีพเกษตรแปลงรวมแก้จน จังหวัดบุรีรัมย์ จึงเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตในครัวเรือนยากจน โดยใช้พื้นที่สาธารณะ สร้างแหล่งอาหารปลอดภัย และเกิดสังคมเกื้อกูลที่ยั่งยืน